ทุกคนจะเป็นเหมือนกันหมด คือเป็นสหาย เพราะฉะนั้น ขอให้พวกคุณทุกคนตั้งชื่อตัวเองขึ้นมาใหม่ เริ่มจากคุณ
ผมสหายยืนจะยืนหยัดสู้เพื่อประชาชนครับ
ดี คุณ
สหายมุ่ง ผมจะมุ่งมั่นเพื่อประชาชน
แล้วคุณล่ะ
สหายนำชัย ผมจะนำชัยชนะมาสู่ประชาชนครับ
บรรลัยแล้ว งานเข้าแล้วมึง เฮ้ยยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยอะ
แต่กูแอบตั้งไว้แล้ว
อ้าวมึงตั้งไว้แล้ว
กูตั้งชื่อว่าสหายไอซ์
อะไรนะ
สหายไอซ์
โธ่ <laughs> ไอสัตว์
ไอ้เหี้ยด่ากูทำไม
มันชื่อแบบฝรั่งไม่ได้ชื่อไทยๆหน่อยที่เว้ย กูนี่แอบตั้งกันเว้ยตั้งเดี๋ยวนี้เลยปัจจุบันเลย
ชื่ออะไร
สหายเดย์
<laughs> สหายเดย์เดรัจฉานนะมึง
ทุย